สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับบันทึกเอาไว้นะครับ ในวันพฤหัสบดีนะครับที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกกล่าวเล่าถึงนะครับ เรื่องราวที่เรายังค้างเอาไว้ในการจัดสร้างนะครับ เหรียญปั๊มรูปไข่นะครับ หน้าตรงครึ่งองค์ด้านหลังองค์ยันพระพุทธเมตตานะครับ จัดสร้างในนาม พระราชมงคลวชิราธรนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนารามบ้านเหนือ ตำบลโนนหมักเข่ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าแห่งเมืองสระแก้วนะครับ เพราะยังดำรงธาตุขันธ์สังขารอยู่อายุนะครับ ก็ ร้อยเก้าปี ร้อยสิบปี ร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ บางคนก็กล่าวถึงว่า ร้อยสิบสอง ปีนะครับ แล้วแถมยังบอกว่าเป็นอริยสงฆ์นะครับ หกแผ่นดินนะครับ ซึ่งก็ไม่อยากคัดค้านใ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 นตรงจุดนี้นะครับ เพราะหากหากนับจริงๆก็จะจะแค่ห้าแผ่นดินนะครับ เพราะจริงๆแล้วท่านเกิดต้นรัชกาลที่หกนะครับ ปลายรัชกาลที่ห้าต้นรัชกาลที่หกนะครับ จะนับกันที่พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้านะครับ ก็ตามอย่างที่บอกกล่าวนะครับ ถ้านับกันที่พศสองพันห้าร้อยสิบห้านี่ก็คือต้นรัชกาลที่หกนะครับ เพราะว่ารัชกาลที่ห้านะครับ รัชกาลที่ห้าสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงสมเด็จพระพระบาทพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสวรรคตหรือสิ้นพระชนม์นะครับ ก็ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนะครับ อัตชีวประวัติ เรื่องราวความเป็นมาต่างๆของหลวงปู่บุตรดานะครับ ก็ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไว้นะครับ ถ้าหากอ้างอิงถึงนะครับ อ้างอิงถึงพระครูธำรงโพธิเขตนะครับ หรือ หลวงปู่โสรสยโสธโรวัดโคกอู่ทองนะครับ อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีหลวงพี่ นะครับหลวงพี่ของหลวงปู่บุตรดานะครับเพราะว่า ได้รับการอุปถัมภ์เลี้ยงดูมาจาก แม่เดียวกัน นะครับตรงนี้ก็ มีการบอกกล่าวเล่าถึงไปแล้ว นะครับใน ในหลายส่วนนะครับ รวมถึง มีบุคคลมาขอข้อมูล นะครับผมก็ให้ไปตรงๆนะครับให้ไปตรงๆเขาก็จะเอาไปดัดแปลงเป็นของเขาไปยังไงก็เราไม่ได้ว่ากันตรงนั้น นะครับ แต่นี้วันนี้เราก็มาศึกษาทำความเข้าใจกันต่อ นะครับเพราะครั้งที่แล้วผมค้างเอาไว้นะครับ ใน ในเหรียญปั๊มลูกไข่หน้าตรงครึ่งองค์ด้านหลังองค์ยันพระพุทธเมตตา นะครับซึ่งเหรียญเนี่ยนะครับ รุ่นเจ้าสัวพันล้าน ถอดแบบล้อพิมพ์มาจากเหรียญรุ่นทุนเกล้าของพระครูพิชิต นะครับพระครูพิชิตพัชราจารย์หรือหลวงพ่อทบธรรมปัญโยนะครับ วัดพระพุทธบาทชนแดนก็ได้หรือวัดช้างเผือกก็ได้ นะครับเพราะท่านจุดเริ่มต้นของท่านอยู่ที่วัดชนแดนนะครับสุดท้ายก็มาละ มาละธาตุขันธ์สังขารกันอยู่ที่วัดช้างเผือกนะครับสามแยกวังชมพู นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็พระเกจิคณาจารย์รุ่นเก่า นะครับ แล้วก็ในสายสายเล่นพระเก่าเนี่ยจะจะเข้าใจตรงประวัติตรงนี้ดีนะครับหลวงพ่อทบอ่าผมผมในครั้งที่แล้วผมไม่ได้บอกกล่าวไว้ว่า หลวงพ่อทบท่านเกิดวันที่สามมีนาคมนะครับ สามมีนาคมก็ซึ่งซึ่งจะเป็น วันนำฤกษ์ของเหรียญรุ่นทุนเกล้าของท่านนะฮะข้อมูลตรงนี้ผมไม่ได้บอกผมบอกวันที่เอาไว้แต่ผมไม่ได้บอก ไม่ได้บอกว่าเป็นวันสำคัญยังไงนะครับ ขออนุญาตสลับภาพ อ้อ อันนี้ นะครับอันนี้ผู้สร้าง ผู้สร้างนะครับผู้สร้าง นะครับคุณอนบซื่อสัตย์นะครับ อบต.แดง น่าจะเนินเนินพยอมนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผู้สร้าง ก็ถือว่า เหรียญรุ่นนี้ที่ผม บอกเก่าเล่าถึงได้เนี่ยเพราะว่าทางผู้สร้างเขาอนุญาต นะครับ อนุญาตแล้วนะครับวันนั้นก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับก็ผู้สร้างก็เข้าไปรับรางวัลนะครับรับรางวัลบุคคลทำคุณประโยชน์แก่ สังคมและประเทศชาติ นะครับ ดังที่ผมกล่าวไว้คราวที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วนะครับ ว่า เราจะมาพูดถึง นะครับอ่ะขออนุญาตปรับภาพ นะครับ ปรับภาพหน่อยนะครับ ครับปรับภาพหน่อย นะครับ เหรียญปั๊มรูปไข่หน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังองค์ยันพระพุทธเมตตานะครับ ของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลนะครับ ก็ ข้อมูลอื่นเราคงคงไม่ไปลาบละล้วงเพราะตามกฎหมายใหม่เนี่ย นะครับทำให้ทำงานลำบากขึ้นนะครับ ทำงานให้ทำงานลำบากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวผมจะโดนฟ้องร้องให้ล่มจมล้มละลายกันอีก นะครับว่าไปเอาข้อมูลของเขามานะครับเขาไม่ยินยอมด้วย ประการราชนี้นะครับ จริงๆแม้กระทั่งรูปภาพเนี่ยนะครับผมก็ครั้งที่แล้วผมก็ไปหยิบฉวยออกมาเหมือนกัน นะครับแต่อันเนี้ย อันนี้เป็น เป็นรูปภาพนะครับ เหรียญที่ อบต.แดงนะครับ ท่านอนบนะฮะก็จะส่งมาให้เป็น เหรียญในแบบองค์ดารานะครับก็นี้ผมนำไปถ่ายรูปเอง นะครับดังนั้นลิขสิทธิ์ภาพเนี่ยเป็นของผม นะครับลิขสิทธิ์ภาพเป็นของผม ส่วนเรื่องลิขสิทธิ์ข้อมูลเนี่ยบางทีผมไปพาดพิงอิงถึงก็ไม่ได้ นะครับถามว่าทำไมอิงถึงมากไม่ได้ก็กฎหมายใหม่เขาออกมาอย่างนั้น นะครับก็ทำให้เราทำงานลำบาก งั้นเดี๋ยวคนมีคนร้องแร่แห่กระเชิงมาว่าผมไปละเมิด ข้อมูลเขาหรือไปเก็บข้อมูลเขาแล้วเอาข้อมูลเขามาเผยแพร่เนี่ยโดยที่ไม่ได้อนุญาตนี่มันจะมีปัญหาแล้วก็ฟ้องร้องกันหนักหนักมากด้วยกฎนะครับ ด้วยกฎหมายใหม่นะครับแต่ผมก็เห็นมี มีบางท่านก็ไปแอบอิงพิงถึงข้อมูลผม นะครับแล้วก็เอามาลงโพสต์ ก็ไม่ได้ให้เครดิตผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับอันนี้ อันนี้เขาลงเขาตีตีโค้ดว่าแจก นะครับผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดมามากเพราะว่าจริงๆก็ขอไปอยู่เหมือนกันนะ ขอไปอยู่เหมือนกันก็ น่าจะเป็นเหรียญแจกในพิธีเป็นเหรียญลงยานะครับเนื้อทองทิพย์ลงยาแดง นะครับแล้วก็มีโค้ดแจกโค้ดศาลา อันนี้ โอ้โหหมายเลขบาดใจเหลือเกิน นะครับ หนึ่งหกเจ็ดแม่ถ้าเป็นหนึ่งหกแปดนี่ เข้าทางเลยนะเข้าทางงาน ถามว่าทำไมทำไม หนึ่งหกแปดเข้าทางงานหมายถึงว่าถ่ายถ่ายรูปครั้งเดียวแต่ทำงานได้สองช็อต นะครับนอกจากเอามาทำงานประกอบตรงนี้ได้ช็อตนึงช็อตที่สองก็จะเป็นเรื่องเลขมงคลนะครับก็เก็บเอาไว้ลบในครั้งหน้าได้ นะครับเอามาบอกกล่าวเล่าถึงกันได้นะครับ อันเนี้ย ทำงานช็อตเดียว นะครับทำงานช็อตเดียวไม่คุ้มค่าเลย นะครับไม่คุ้มค่าด้วยประการทั้งปวง นะครับถ้าทำงานได้สองช็อตนี่ถือว่าคุ้มค่านะครับถ่ายรูปครั้งเดียวนะครับก็เหมือนกับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวทำงานได้สองครั้งนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญ ทองแดง นะครับ เป็นเหรียญทองแดง น่าจะเป็นผิวลุ้งหรือผิว ผิวลมดำนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเป็นเหรียญทองแดงก็แล้วกันนะครับ อ้าว ผมกำลังอ้อ นะครับ อ่ะ มาดูในส่วนภาคขยายโค้ด นะครับก็ นะครับ ผมว่าเหรียญนี้ดูง่ายนะครับเหรียญนี้ดูง่ายถ้าพอขยายมาอย่างนี้แล้วเราว่าด้านหลังด้านหลังเขาจะดูง่าย ถามว่าทำไมด้านหลังดูง่ายเพราะด้านหลังเนี่ยเขาทำเส้นรัศมีเอาไว้ นะครับด้านหลังก็ทำเส้นรัศมีเอาไว้ นะครับเนี่ยพื้นที่พื้นเนี่ย นะครับเส้นรัศมีคมๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้การเล่นหาในอนาคตเนี่ยเล่นง่ายนะครับเพราะว่าของเก้เนี่ยจะทำได้ไม่เหมือนนะครับเขาก็จะตีตีปั๊มแจกเอาไว้กับโคสลา นะครับโอ้ แม่เลขบาดใจอีกแล้ว ถ้าเป็นตองเก้านี่ได้ฮือได้ฮาเลย นะครับ แต่ก็ดีแล้วครับ เพราะว่าหากหากเป็นเลขตองเก้าขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่า ทางคนสร้างเนี่ยกักเลขเอาไว้นะครับอันนี้ผมมาแกะนะ มาแกะลุ้นเอาค่ะอาจจะเป็นเหรียญแจกในวันงานพิธีผมก็ไม่ได้ไปร่วมพิธีไม่ร่วมพิธีแถมก็ไม่ได้ติดตามด้วยอ้าว ถ้าบอกอย่างนี้บอกกันตรงๆเนาะ เราก็บอกกันตรงๆเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ร่วมพิธีเราไม่ได้ร่วมงานเนี่ยเราก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดไว้ให้เราไม่ได้เก็บตำนานไม่ได้เก็บประวัติศาสตร์ส่วนนี้ไว้ให้ว่าพิธีวันนั้นประกอบยังไงอะไรยังไง รูปภาพรูปถ่ายนะครับ เพราะว่าถ้าวันนั้น จริงๆเจ้าภาพก็ไม่ได้บอกผมด้วย นะครับเจ้าภาพก็ไม่ได้บอกผม แล้วก็ถ้าบอกผมผมก็อาจจะไม่สะดวกไปด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้ นะครับอ้าวแล้ววันนี้เราจะคุยกันยังไง ถามว่าวันนี้เราจะมาคุยประเด็นประเด็นนี้ครับ ประประเด็นเรื่ององค์ยัน องค์ยันพระพุทธเมตตา นะครับซึ่งเป็นองค์ยันที่อยู่ด้านหลัง นะครับซึ่งเป็นองค์ยันที่อยู่ด้านหลังเหรียญเอาง่ายๆนะครับและเป็นองค์ยันประจำตัวของหลวงปู่บุตรดา นะครับในวัตถุมงคลหลายๆรุ่นของหลวงปู่บุตรดาเนี่ยนะครับ ก็จะใช้องค์ยันพระพุทธเมตตา องค์ยันพระพุทธเมตตามีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร ผมทราบแต่ผมไม่บอก ถามทำไมถึงไม่บอกก็เพราะว่าหลายท่านมีบางคนบอกว่าเป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก้นกุฏิลูกศิษย์เอก ศิษย์เลิฟศิษย์รัก ศิษย์ผู้ที่มีความมุมานะ แต่ไม่เคยเห็นใครได้ไปสืบทอดต่อสายวิชา ผมก็เลยไม่กล้าบอก นะครับ ไม่กล้าบอกว่า ศาสตร์สายวิชาเนี่ย องค์ยันพระพุทธเมตตาเนี่ยนะครับ มีที่มาที่ไปยังไง นะครับ มีที่มาที่ไปจากตำราใด นะครับ เพราะถือว่าศาสตร์ศาสตร์ตัวเนี้ย มีความพิสดารนะครับ มีความพิสดาร หนึ่ง นะครับหนึ่ง แตกออกมาเป็นยันมงคลโสรส สองแตกออกมาเป็นยันพระพุทธเมตตาก็คือยันเนี้ยก็คือแตกมาออกมาเป็นยันใหญ่ก็เอามาเป็นยันน้อยนะครับ ก็หมายถึง องค์ยันโสรสเนี่ย นะครับ ถ้าเอาตามสูตรตามจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ของสายวัดสะพานสูงเนี่ย โอ้พอดีผมก็อยู่แถวย่านวัดสะพานสูงก็เลยได้ได้ได้ความรู้องค์เรื่ององค์ยันตัวนี้มาเพราะว่าจากการสืบเสาะมานะครับ ก็จะมีการประทับองค์ยันพระพุทธเมตตาอยู่ด้านหลังแผ่นด้วยแผ่นยันด้วย นะครับถือว่าเป็นองค์ยันเล็กแต่มีคุณค่านะครับเพราะแตกออกมาจากตำราเดียวกันหนึ่ง เป็นสายเหนียวสอง นะครับเป็นสายเมตตา นะครับ ก็อันนี้ผมถอนออกมาเป็นภาษาไทยให้แล้วนะครับ ในในองค์ยัน พระพุทธเมตตาเนี่ยนะครับ เราจะได้เห็น สองส่วนนะครับ ส่วนนี้นะครับ ผมวิ่งให้ดูวิ่งเส้นให้ดูเนี่ยนะครับ ส่วนเนี้ยเขาเรียกว่ายันสามหรือยันใบพัด นะครับยันสามหรือยันใบพัดปุ๊บอ่านี่ยันสามถึงยันหรือยันใบพัด แล้วมาซ้อนองค์ยันองค์พระให้เป็นองค์พระตั้งเป็นองค์พระได้ นะครับก็คือมาใส่นี่ ใส่องค์พระใส่แขน แล้วก็ใส่มือใส่เป็นพระขวัม ไม่น่าเชื่อนะครับว่า องค์ภูมิธรรมองค์ภูมิความรู้องค์ภูมิสติปัญญาจากโบราณเนี่ยจะมีความพิสดาร นะครับ ก็เลยเกิดหทัยหทัยยันขึ้นมาสี่ตัวสี่ช่อง นะครับ หทัยยันขึ้นมาสี่ช่อง นะครับหทัยยันขึ้นมาสี่ช่องแล้วบรรจุด้วยพระคาถาหัวใจ ติ ติ อุนิ นะครับติติอุนินะครับบางบางท่านก็บอกว่านี่คือพระคาถา มรรคแปด นะครับบางท่านบอกว่านี่คือพระคาถาหัวใจปรมัตถ์ ปรมัตติธรรมเลย นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาจะมาคุยต่อ นะครับอันนี้มาถอดองค์ยันให้หมดก่อน นะครับ ด้านข้างประกอบด้วยนมพัทธะนะครับ นะแล้วก็มะพัทธะองค์นี้ธาตุสี่ นะครับธาตุสี่อันนี้ถือว่าเป็น แม่ธาตุ แม่ธาตุก็แตกออกมาจากนโมพุทธายะเนี่ยนะครับนโมพุทธายะเดี๋ยวลองไปฟังคลิปผมที่จะพูดถึงนโมพุทธายะ ในเหรียญรุ่นพยัคฆ์ชนะจนจัดสร้างในนามของหลวงปู่บุญมาโชติธโมนะครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ นะฮะแล้วก็แถมว่าตรงนี้เป็นอุตรงนี้จริงๆอ่ะมันเป็นอุ อุช้างหางขึ้นอุณาโลมนะครับแต่ผมใส่ใส่ไว้ใส่ไว้ว่าให้เป็นอุ ทีนี้เรามาดูนะครับเรื่องนโมพุทธายะกับนโมพุทธะเนี่ยเรายกยอดไปคุยกันในส่วนอื่นไปติดตามได้ผมจะคุยเรื่อง ติติอุนิครับติติอุนิ อ่า อันนี้ผมผมคุยได้เพราะเป็นข้อมูลของผม นะครับถามว่าเป็นข้อมูลข้อมูลของผมยังไงเพราะว่าผมทำเป็นหนังสือ ทำเป็นหนังสือแล้ว นะครับทำเป็นหนังสือแล้วแต่แถม ขายไม่ได้ ขายได้สิบกว่าสิบกว่าชุด นะครับ เนี่ยให้ ให้ได้เห็นอันนี้ผม โอเคผมจะปรับปรับกล้องไหมโอเค เอาเอาแค่นี้เอาแค่นี้ นะครับพอให้มากไปเดี๋ยวโดนผมโดนขโมยฉกฉวยข้อมูลไปอีก นะครับเพราะว่ามีคนไปเก็บข้อมูลผมก็เก่าผมแล้วก็มาลงโพสต์ลงเฟซแล้วก็ไม่ให้เครดิตผมอันนี้ก็ไม่ไม่อยากจะว่ากันนะครับแต่กฎหมายใหม่ออกมาแล้วยังไงก็ระวังนะครับคำว่าตินะครับ คัมภีร์แรก ผมต้องบอกอย่างนี้คัมภีร์แรก คัมภีร์แรกมาจากคำว่าติสรนังโลกเศรษฐัง ติสะสัพพะ สัพพะอุตยนัง อุเบกขายาอัคคะสัมภวังนิพพานังปรมังสุขัง นะครับนี่คือคัมภีร์แรก คัมภีร์ที่สองนะครับ คัมภีร์ที่สองนะครับ ติสนังติติสรนังโลกเศรษฐัง ติลักขณังฐานะสังยุตตัง อุเบกขาปปสัมภวัง นิพพานัง ปรมังสุขังนะครับอ้าวดูคำแปล นะครับดูคำแปล โอเคเดี๋ยวผมให้ ลดลดขนาดขยายมานิดนึงนะครับ อ่า นะครับเพื่อ เพื่อจะได้ความหมายไปว่า นะครับ นะครับก็อันนี้ผมแปลเองนะ แปลจากองค์ความรู้เท่าหางอื่นผมอะนะครับ ก็คือก็เกี่ยวกับเรื่อง พระพุทธคุณนะครับ คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมเจ้า คุณของพระสังฆเจ้านะครับ ก็หมายถึงติสรนังโลโลกเศรษฐังนะครับ นี่ผมเอาตำราสองก่อน นะครับตำราเนี่ยใช้กันโดยทั่วไป ใช้กันเยอะ นะครับ ติสรนังโลกเศรษฐังนะครับ ก็หมายถึงรัตนะสามนะครับ เป็นใหญ่ในโลก เป็นที่พึ่งของโลก นะครับ โลกเศรษฐังเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็ ติลักขณัง ฐานทัสังยุตตานะครับ ก็จะถึงก็กล่าวถึง ลักษณะของสามลักษณะของสามติก็คือสามนะฮะ นะฮะ ลักขณัง ฐานสังยุตตานะครับลักขณังเนี่ยก็กล่าวถึงทุกสุข ต้องเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา นะครับ ก็ เป็นเป็นความจริงที่เที่ยงแน่แน่นอนที่ทุกคนหนีไม่หนีไม่พ้น นะครับ ก็ลองไปจับความขยายตรงนี้ดูเอานะครับ นะฮะอุเบกอุเบกขาปสัมภวังก็หมายถึง คุณของอุเบกขาคือการหยุดนิ่งนะครับ การพิจารณา อุเบกขานี่ก็หนึ่งในพรหมพรหมวิหารธรรม นะครับ หนึ่งในพรหมวิหารธรรม นะฮะก็ นิพพานังปรมังสุขังก็คือนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับ ก็นิพพานังก็ นะครับ ก็เป็นความสุขความสุขสูงสุดนะครับ ก็ ถึงถึงบอกว่าติติอุเนียเนี่ยเป็นพระคาถาเป็นพระคาถาหัวใจของปรมัตถธรรม นะครับ ก็ด้วยด้วยเหตุผลที่เราจะต้องมาตีนัยยะความหมายอันลึกซึ้งนี้เองนะครับ ก็เป็นเป็นทางด้านปัญญาญาณด้วย นะครับ แต่ถามถามว่า อนุภาพนะครับ อนุภาพผมบอกได้เลยว่าติติอุเนียเนี่ยหลวงปู่เขียน นะครับ หลวงปู่เขียนธรรมรคิโตนะครับ วัดสำนักขุนเนน นะครับ ดงเจริญ เมืองพิจิตรใช้ นะครับ ใช้ท่านใช้ในการทำตะกรุดหรือทำวัตถุมงคลนะครับ ใช้ทำตะกรุดทำวัตถุมงคลดังนั้นอนุภาพสายเหนียวแน่นอน นะครับ ก็ไม่น่าเชื่ออยู่ในองค์องค์ยันพระพระพุทธเมตตาแต่แฝงความเหนียวเอาไว้ นะครับ ก็เรียกว่าเมตตาห่อหุ้ม นะครับ เพราะว่าถ้าคนเราถ้าไม่เมตตากันแล้วซัดกันขึ้นมาจริงๆก็ ก็ต้องใช้มหาอุด นะครับ แคล้วคลาดและคงกระพันนะครับ ก็ผมก็ให้ให้เห็น อันนี้เป็นหนังสือที่ผมทำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าผมจัด artwork ไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ได้ลงรายละเอียดตรงนี้ไว้ ก็ลองไปถามนะครับ ก็ลองไปถามท่านท่านใดท่านเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดลูก ศิษย์อาสนะสงฆ์ นะครับ ไปถามในยะความหมายว่าติติอุเนีย มายังไง นะครับ ยันพุทธเมตตาเนี่ยมีที่มาที่ไปจากตำราไหน นะครับ ไม่ใช่ไม่มีคนรู้นะครับ มีคนรู้ นะครับ รู้กันอย่างกว้างขวางแต่ลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่ท่านใดทราบบ้างนะครับ เราอย่าทำตัวนะครับ เป็นทัพพีไม่รู้รสแกง นะครับ ก็ให้ได้ปัญญาญาณไปกันมั่ง นะครับ ก็วันนี้ก็นะครับ ผมถือว่าพอเพียงกับเวลานะครับ ยี่สิบ กว่านาทีละ นะครับ ก็ให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ รายละเอียดส่วนอื่นก็ต้องไปติดตามกันในเฟซนะว่าจำนวนการสร้างสร้างยังไง นะครับ พิธีการพุทธวิเศษเสกกันยังไง อะไรยังไงบวงสรวงกันยังไงไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ไปกล้าละลาบละล้วงนะครับ เดี๋ยวโดนฟ้องล่มจมล้มละลายรอบที่สองอีก นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้สร้างนะครับที่ หยิบยื่นน้ำใจไมตรีมาให้ต่อกันนะครับ และให้ได้ทำงานให้ นะครับ ก็ คุณอนบนะครับอนบซื่อสัตย์อบตแดง นะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คงต้องขออนุญาต ตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ